ถ้าเกิดคนซ่อมไม่เป็นเนี่ยครับก็จะไม่รู้เลยว่าตัวนี้เป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียม
อ่า อ่าครับพี่
แล้วตัวนี้ก็เป็นเหล็ก
อ่าครับพี่
การสีเป็นเหล็กผสมอลูมิเนียมคือยิงกาวอย่างเดียวล้วนๆแต่พวกที่จะสวมรถเขาก็จะเอาเข้าไปทั้งชิ้น
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าครับพี่
แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามคอยดูกันว่าพวกที่สวมรถเขาทำยังไงและได้รู้ว่าการสวมรถง่ายกว่าการซ่อม
อ่าครับ
แล้วบอกกันเลยย้ำนะครับการสวมรถนะครับไม่ต้องใช้คนมีความรู้ใช้แค่คนกล้าอย่างเดียว
อ่าครับ แล้วคลิปที่แล้วที่มันเป็นดราม่ามันเป็นดราม่าเรื่องอะไรบ้างนะพี่
มันเป็นดราม่าเรื่องที่พี่ใหญ่บอกว่าคันนี้ต้องสวมอู่ต้องสวม
อ่าอ่า
อู่เก่งๆในเมืองไทยมีเยอะครับพี่ใหญ่เชื่อมั่นครับ
อ่า อ่าครับผม
แต่พี่ใหญ่ก็เชื่อมั่นอีกอย่างหนึ่งครับว่าอู่แย่ๆก็มีเยอะ
อ่าครับผม
และอู่แย่ๆที่เป็นหลอกลูกค้าว่าโอเคซ่อมได้แบบนี้แบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณซ่อมจริงคุณก็เอาผลงานออกมาดูและขึ้นแท่นให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่เพียงคุณมาพูดลอยๆบอกว่าผมทำอย่างนี้ผมทำอย่างนี้ทุกอย่างมันต้องเห็นภาพและเห็นความจริงครับ
อ่าครับ อ่าครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับวันนี้เราก็มาหาพี่ใหญ่ V10 นะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องประเด็นดราม่าจากคลิปที่แล้วด้วยที่ใครหลายๆคนที่เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยเนาะเดี๋ยวจะพาไปคุยกับพี่ใหญ่เนาะว่ามันเกิดกระแสดราม่าอะไรขึ้นนะเพื่อนเนาะแต่ว่าหลักๆวันนี้เราจะพามาดูคันนี้ก่อนนะเพื่อนเบื้องต้นเนาะเราค่อยพูดถึงประเด็นดราม่านะนี่คันนี้เป็น Audi TT ตัว MK3 นั่นเพื่อนก็สภาพชนมาเครื่องแตกเลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ใหญ่อธิบายเนาะว่าคันนี้เครื่องแตกจะซ่อมยังไงเนาะแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับพี่ใหญ่ด้วยว่าไอประเด็นดราม่ามันเกิดจากอะไรนะทำไมมันถึงเป็นกระแสดราม่านั้นเพื่อนใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับผมไปครับทุกคนไปหาทางพี่ใหญ่ V10 กันเลยครับผมพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ
วันนี้มาหาหน่อยนะพี่
ได้
ครับผมเดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงประเด็นดราม่าจากคลิปที่แล้วนะพี่ใหญ่
ได้ครับก็ค่อนข้างร้อนเลย
เดี๋ยว ครับผมรถทัวร์มาจอดเยอะมากจากคลิปที่แล้วก่อนที่เราจะไปคุยถึงเรื่องประเด็นดราม่าเดี๋ยวให้พี่ใหญ่พาดูรถคันนี้นิดนึงพี่ว่าคันนี้มันเป็นอะไรพี่
คันนี้ก็เป็น Audi TT นะครับชนค่อนข้างหนักแล้วก็เครื่องแตกนะครับ
ครับผม
แล้วก็บอกกันเลยว่าวิธีการซ่อมก็ต้องใช้ความละเอียดแล้วก็เดี๋ยวพี่อยากจะพาดูครับว่าเราจะซ่อมยังไงและตรวจเช็คยังไง
ครับผมให้พี่ใหญ่พาดูหน่อยพี่เจ้า Audi TT คันนี้เป็นตัว MK3 ตัวล่าสุดนะพี่เนาะ
เป็น MK3 ตัวล่าสุดใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่ใหญ่พาดูหน่อยพี่ว่าคันนี้มันสภาพแบบเนี้ยถือว่าหนักไหม
คือเบื้องต้นนะครับคันนี้หนักแน่นอนเครื่องแตกเกียร์แตกนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีการซ่อม
ครับ ครับพี่
โครงสร้างตัวถังคันนี้เป็นเหล็กผสมอลูมิเนียม
ครับพี่
ซึ่งลักษณะการซ่อมเนี่ยครับก็จะมีคนเดี๋ยวเราจะไปคุยกันท้ายคลิปว่าเกิดดราม่ารถทัวร์เพราะอะไรแต่เดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อนคันนี้เนี่ยครับโครงสร้างจะเป็นเหล็กผสมอลูมิเนียม
ครับ ครับพี่
ถ้าเกิดการสวมรถก็ค่อนข้างยากเพราะว่าต้องใช้ rivet ยิง
ครับพี่
การใช้ rivet ยิงเนี่ยปกติโดยทั่วไปครับถ้าคนไม่เคยมี rivet ที่สั่งโดยตรงจากโรงงานหรือหา rivet ไม่ได้ยิงยังไงก็เพี้ยนเรามาดูกันครับคันนี้ปกติเนี่ย ถ้าเกิดคนซ่อมไม่เป็นเนี่ยครับก็จะไม่รู้เลยว่าตัวนี้เป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียม
อ่า อ่าครับพี่
แล้วตัวนี้ก็เป็นเหล็ก
อ่าครับพี่
การสีเป็นเหล็กผสมอลูมิเนียมคือยิงกาวอย่างเดียวล้วนๆแต่พวกที่จะสวมรถเขาก็จะเอาเข้าไปทั้งชิ้น
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าครับพี่
แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามคอยดูกันว่าพวกที่สวมรถเขาทำยังไงและได้รู้ว่าการสวมรถง่ายกว่าการซ่อม
อ่าครับ
และบอกก็เลยย้ำนะครับการสวมรถนะครับไม่ต้องใช้คนมีความรู้ใช้แค่คนกล้าอย่างเดียว
อ่าครับ อ่าครับผมสภาพแบบเนี้ยซ่อมนานไหมพี่
คันนี้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่งก็คือเครื่องแตกนะพี่เนาะ
ใช่ครับหลังจากอะไหล่มา V10 กระดาษซ่อมประมาณ1เดือนครับ
ทุกคนผมไปดูสภาพนิดนึงนะโอ้โห สุดยอด แล้วมีจุดไหนที่ควรดูอีกไหมพี่
มาครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายการซ่อมนะครับซึ่งวิธีการเช็คก็ง่ายๆมากเลยครับว่าจะดูตัวถังยังไงอันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ
อ่าครับ อ่าครับพี่
เราดูดดูเลยครับชิ้นนี้นะครับเป็นเหล็กนะครับดูดนะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับข้างในอลูมิเนียมไม่ดูด
อ่าครับพี่
ฉะนั้นการยึดติดก็เลยต้องใช้กาวและ rivet เท่านั้นนะครับ
อ่าครับผม
นี่นะครับซุ้มโช้คก็ดูดนะครับ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยรถพวกนี้ครับไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้เพราะการทำเนี่ยต้องใช้กาวและ
อ่าครับพี่
rivet ย้ำนะครับทุกอย่าง V10 กระดาษทำบนแท่นและทำบนสเปคงานบางอย่างจำเป็นจะต้องเคาะก็ต้องเคาะเพราะทุกอย่างทำตามความประสงค์ของลูกค้า
อ่าครับผม
ไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับเพราะถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแล้วบางทีความเสียหายเนี่ยมันจำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ว่าตะเข็บมันไม่เดิมและรถกลายเป็นรถคว่ำรถเละทั้งคันก็อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจเราจะคุยกับลูกค้าก่อนนะครับไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนจะดีที่สุดนะครับย้ำนะครับเปลี่ยนไม่ได้ดีที่สุดแต่ทุกอย่างอยู่ตามหน้างานและประสบการณ์ครับเราทำทุกอย่างบนแท่นนะครับ
อ่าครับ อ่าฮะ อ่าครับผม อ่าครับ อ่าครับพี่
ซึ่งอย่างที่บอกครับว่ามีบางอู่ก็มีการคอมเมนต์มาว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนพี่ใหญ่บอกเลยครับว่าการที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยทุกอย่างมีเหตุผลครับ
อ่าครับ อ่าครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเราทำบนสเปคและบนแท่นเสมอครับ
อ่าครับผม
เราไม่มีการทำบนพื้นหรือทำบนแท่นจีนซึ่งเราไม่มีการเดาสเปคให้กับลูกค้าย้ำนะครับถ้าเกิดสมมติว่าการทำรถที่ดีที่สุดก็คือจะต้องมีการขึ้นแท่นและวัดสเปคตลอดครับ
อ่าครับผมอ่ะต่อไปมาคุยถึงเรื่องประเด็นดราม่าจากคลิปที่แล้วหน่อยพี่ว่ามันเป็นอะไรยังไงพี่ทำไมมันถึงดราม่าขนาดนั้น
ก็เนื่องจากรถทัวร์มาลงนะครับเรื่องจากมาลงเนี่ยก็หลายคนดูคลิปก็เข้าใจว่าพี่ใหญ่ไปขิงอู่อื่นว่าอู่อื่นซ่อมไม่ได้หรือยังไงแต่สิ่งที่พี่ใหญ่ทำเนี่ยครับพี่ใหญ่ทำเพื่อที่ว่าให้ลูกค้าได้ไม่โดนหลอกและไม่ไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายการที่เราย้ำว่าอู่อื่นสวมต้องสวมเท่านั้นหรือว่าส่วนมากจะสวมเพราะว่าคันนี้มีคนโทรมาว่าจะเอาไปสวม
อ่าครับพี่ อ่าครับพี่ อ่าครับพี่
ซ่อมให้ลูกค้าด้วยวิธีสวมแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือคนนั้นเนี่ยแหละครับเป็นคนยกรถออกไปเพื่อที่จะซ่อมให้กับลูกค้าพี่ใหญ่เลยเอาคันนี้เป็นดราม่าให้ลูกค้ารู้เลยว่าถ้าคุณจะซ่อมคันนี้ รถคันนี้ถ้าใครจะซ่อมพี่ใหญ่ไม่อยากให้สวมเพราะอย่างน้อยก็เห็นแก่ลูกค้าใครที่เป็นดราม่าหรือเอารถทัวร์มาลงอะครับช่วยคอมเมนต์เยอะๆนะครับว่าสิ่งพี่ใหญ่ทำถูกหรือทำผิดที่ทำที่ปกป้องลูกค้าเพื่อที่ว่าไม่ให้รถคันนี้ไปถูกสวมในรถขโมยหรือรถหนีไฟแนนซ์หรือรถจำนำ
อ่าครับ อ่าครับ ก็แสดงว่าเคยมีลูกค้าที่เอารถสวมมาให้พี่ใหญ่ซ่อมถูกป่ะพี่
คือมีหลายแบบครับแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปให้ฟังจากตอนต้นเดี๋ยวพี่ใหญ่จะขึ้นคลิปไว้ให้ฟังเลยว่าเขาโทรมาคุยกับพี่ใหญ่ว่ายังไงและความต้องการเขาเป็นยังไงและเขาย้ำเลยนะครับว่าลูกค้ารู้เรื่องแต่พี่ใหญ่บอกเลยครับไม่มีคนไหนรู้ว่าตัวเองจะติดคุก
อ่าครับพี่ อ่าฮะ อ่าครับ อ่า
เพราะว่าเขาเองไม่มีความรู้
ไม่เล่มเขาเนี่ยผมเป็นน้องเขาเขาไว้ใจผมอยู่แล้วผมมั่นใจ เดี๋ยวผมจัดการเรื่องด้านไฟแนนซ์เอง
ก็คือเราจะถือโอนลอยไว้
ใช่ครับ
แต่ประเด็นคือเราสวมตอนช่วงนี้พี่บอกเลยมันเสี่ยงติดคุกนะ
ครับเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับ
คือเราต้องคุยกับบังให้ดีๆนะว่าบังผมจะเอารถบังไปสวมนะแล้วถ้าเกิดว่าบังโอเคก็โอเคเพราะว่าผมเองอ่ะผมไม่สนับสนุนเรื่องพวกนี้ไงเพราะว่าผมเองเห็นมาเยอะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ผมก็รู้จักเยอะไง ผมเองอ่ะ
ไม่ใช่ทางนี้วันหลังผมจะมาพึ่งพาพี่บ้าง
เพราะว่าคือคันนี้พี่บอกเลยว่าคนที่ซ่อมจริงในเมืองไทยได้มีไม่กี่คนหรอกครับ
อ่าครับเพราะฉะนั้นมันไม่สมควรซ่อมหรอก
มันซ่อมได้อยู่แล้ว V10 แบบซ่อมได้แต่ปัญหาคือถ้าเกิดคนอื่นซ่อมพี่ว่าเขาสวมหมดไงแต่เราต้องคุยกับบังให้ชัวร์ว่าเราจะเอารถบังไปสวมนะแล้วก็บังก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะเสี่ยงกับคดีต่อไปคือต้องบอกลูกค้าตรงๆนะห้าม
บอกพี่โทรหาปังได้เลย
เอาโทษบังได้เลยใช่ไหม
น้องเขา ผมเป็นน้องเขาเพราะว่าผมบอกอย่างนี้ว่า รถคันนี้ถ้าผมซื้อทะเบียนไปผมใช้เองผมขอผ่อนต่อบาง หรือถ้าผมทำราคามาได้ บาง ผมทำให้ฟังได้ละกันอ่ะผมเอาตัวรถนอกมาใส่ทะเบียนคันนี้ให้ได้
ไอเอาตัวรถนอกมาใส่อ่ะพี่เข้าใจแต่ว่ารถบังก็จะกลายเป็นรถผิดกฎหมายนะเพราะบังขายต่อไปอนาคตเนี่ย
เข้าใจครับตังรับรู้ครับตังรับรู้ครับ
เอาบังรับรู้ใช่ไหม
จับชัวร์ครับชัวร์ครับ
คือคุยกับบังกันใช่ไหมว่าว่า
ชัวร์ครับ ชัวร์ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองคุยกับบังดูก็ให้บังคุยกับพี่ดูพี่ไม่ติดอะไรแต่ถามว่าพี่ยุ่งไหมพี่ไม่ขอยุ่งเพราะว่าพี่กลัว พี่อยู่ตรงนี้
ไม่พี่คือรถคันนี้มันซื้อมากันแล้วใช่ไหมล่ะถ้าไปซ่อมหรืออะไรเงี้ยก็อย่างที่ผมพูดเนี่ยประเมินเบื้องต้นแม่งก็ไม่คุ้มแล้วไงพอไม่คุ้มปั๊บแล้วก็เอามาใช้กันเองดีกว่า
มันไม่เกี่ยวว่าพอใช้กันเองคงไม่ใช้ได้ตลอดชีวิตอะยังไงอะมันก็เครื่องงูไม่พ้นคอสุดท้ายแล้วโดนกอกลับมันจะยุ่งไง
เข้าใจครับ
คือถ้าเกิดบางเขาโอเครับได้ว่าโอเคอนาคตอีก5 ปี 10 ปีถูกกอกลับซื้อเกลือในราคาคืนราคาเดิมได้ก็โอเคเพราะกฎหมายมันแรงมากคือถ้าเกิดเราเขาจับได้ว่าเราสวมใช่ไหม
ครับผม
เราต้องซื้อรถในราคาเดิมที่เราขายเขาไปนะ
ครับเข้าใจครับพี่เข้าใจเข้าใจชัวร์ครับพี่ ชัวร์พี่ผมไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งโกหกพี่ครับ
โอเคเอางั้นลองคุยกับบางดูว่ายังไง ถ้าเกิดบางจะสวมก็สวม
บังโทรหาพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ให้บางโทรหาพี่
เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า กากมันจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมพี่
กากพี่อาจจะไม่ซื้อเพราะพี่ไม่ได้ ยุ่งวงนี้ครับ
อ๋อโอเคโอเคถ้าบังอนุมัติเสร็จปั๊บพี่ถึงอนุมัติให้ผมถ่ายรูปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอเคได้เลยจัดไปพี่เดี๋ยวผมให้บังโทรหาเลยครับ
โอเคครับครับ
อ่าครับผม
เราทำได้ก็คือแค่ว่าเรา ปกป้องลูกค้าโดยวิธีบอกว่าคันนี้จะสวมเพื่อที่ให้คนเอาไปได้ไม่สวมครับ
อ่าครับพี่ ไอ้รถสวมนี้มันทำกันยากไหมพี่
บอกได้เลยครับทำง่ายมากๆครับ
อ่าครับพี่
คือเอาคนที่ไม่มีความรู้มาทำเลยก็ได้
อ่าครับ
มันไม่เป็นต้องซ่อมรถเป็นมันแค่เอาเลขมาตัดใส่เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็คือเดี๋ยวพี่ใหญ่จะลองให้ดูว่ามันง่ายมากๆง่ายมากกว่าที่จะ ง่ายสุดๆนะครับ
อ่าครับผมแล้วคลิปที่แล้วที่มันเป็นดราม่ามันเป็นดราม่าเรื่องอะไรบ้างนะพี่
มันเป็นดราม่าเรื่องที่พี่ใหญ่บอกว่าคันนี้ต้องสวมอู่ต้องสวม
อ่าอ่า
อู่เก่งๆในเมืองไทยมีเยอะครับพี่ใหญ่เชื่อมั่นครับ
อ่า อ่าครับผม
แต่พี่ใหญ่ก็เชื่อมั่นอีกอย่างหนึ่งครับว่าอู่แย่ๆก็มีเยอะ
อ่าครับผม
และอู่แย่ๆที่เป็นหลอกลูกค้าว่าโอเคซ่อมได้แบบนี้แบบนี้แต่ถ้าเกิดคุณซ่อมจริงคุณก็เอาผลงานออกมาดูและขึ้นแท่นให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่เพียงคุณมาพูดลอยๆบอกว่าผมทำอย่างนี้ผมทำอย่างนี้ทุกอย่างมันต้องเห็นภาพและเห็นความจริงครับ
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับผมมีอะไรอยากจะเคลียร์ดราม่าอีกไหมพี่ประเด็นไหนอีกไหม
ก็ประเด็นดราม่าก็คืออยากให้ทุกคนรู้ครับว่าสิ่งที่พี่ใหญ่พูดไปอะครับพี่ใหญ่พูดเพื่อปกป้องลูกค้า
อ่าครับ อ่าครับพี่
และอยากให้คนที่เอารถคันนี้ไปซ่อมอะครับอย่าไปสวมเพราะว่าพี่ใหญ่ย้ำแล้วว่าคันนี้ยังไงก็ต้องสวมแต่ถ้าเกิดคุณเอาไปสวมคุณก็พิจารณาตัวเองดูเลยครับว่าคุณทำอย่างนี้ทำไม
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับ
แต่ลูกค้าเองก็ไม่มีความรู้
อ่าครับ
สิ่งที่น่าสงสารสำหรับลูกค้าที่สุดก็คือว่าถูกอู่หลอกย้ำนะครับถูกอู่หลอกเดี๋ยวเราดูจากคลิปได้เลยครับ
อ่าครับ อ่าครับผม
คลิปที่เราขึ้นในตอนต้นนะครับว่าเขาโทรมาคุยกับพี่ใหญ่ว่ายังไงและเขาต้องการอะไร
อ่าครับ
แต่ทางพี่ใหญ่บอกกับเขาแล้วว่ามันผิดกับกฎหมายแต่เขาก็ยืนยันที่เขาจะทำ
แต่เราก็ไม่ทำให้แน่นอนเนาะพี่เนาะ
มันก็เป็นวิธีเดียว เราไม่มีทางที่จะปกป้องลูกค้าได้นอกจากที่เราทำให้มันเกิดกระแสเกิดขึ้น
อ่าครับ
ว่าคันนี้จะสวมเพื่อไม่ให้เขาไปสวม
อ่าครับ อ่าครับผมได้เลยถ้างั้นน่าจะประมาณนี้เนาะเคลียร์ประเด็นดราม่าเดี๋ยวพี่ใหญ่ฝากช่องทางในต่อหน่อยพี่ V10
ก็ V10 กะลาดนะครับทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับอยากหล่ออยากแรงอยากดังอยากสุดนะครับจบที่ V10 กะลาดและ V10 กะลาดกำลังมี V10 กะลาดสาขา2นะครับริมถนนแจ้งวัฒนะนะครับปากทางเข้าเมืองทองนะครับย้ำนะครับ V10 กะลาดมีงานคาร์บอนมีงานชุดแต่งเต็มระบบนะครับเจอกับพี่ใหญ่ได้ตลอดนะครับที่ V10 กะลาดริมถนนแจ้งวัฒนะฝากด้วยครับ
โอเคได้เลยอ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามพี่ใหญ่มีหลายๆคนถามมาเนาะว่าเอ้ยปกติเห็นผมมาชอบมาถ่ายแต่รถที่มันชนหนักๆอะไรเงี้ยยังไม่เคยเห็นรถที่มันแบบซ่อมออกมาเสร็จเลยอะพี่
ก็ไม่ยากครับเข้าไปดูในเพจ V10 กะลาดซึ่งเรามีตั้งแต่รถชนหนักชนเบาน้ำท่วมหรือแม้กระทั่งเครื่องพังพี่ใหญ่สามารถจบได้ดูในคลิปเก่าๆนะครับก็เข้าไปที่เพจ
อ่าครับ อ่าครับ
V10 กะลาดแล้วก็เข้าไปในเลือกวิดีโอครับแล้วก็จะเห็นเลยครับว่า
อ่าครับ
V10 กะลาดซ่อมรถอะไรมาบ้างครับ
อ่าครับผมก็คือซ่อมเสร็จเราก็จะถ่ายลงถูกไหมล่ะพี่
แล้วถ่ายลงครับแล้วก็รีวิวด้วยครับ
อ่าครับ โอเคได้เลยวันนี้ขอบมาครับพี่ใหญ่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับทุกคนวันนี้ก็พามาคุยกับพี่ใหญ่เนาะเรื่องประเด็นดราม่านะจากคลิปที่แล้วนะ GLA นั้นเพื่อนเนาะ ก็เป็นว่าใครที่สงสัยอะไรก็ลองทักหาพี่ใหญ่ได้นะเพื่อนหรือว่าใครจะซ่อมรถแต่งรถอะไรยังไงก็สามารถติดต่อได้ที่พี่ใหญ่ V10 นั้นเพื่อนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย